สวัสดีครับ ผมนายณภัทร พุฒฑิตวงศ์ ม สี่ทับสอง เลขที่ สิบเจ็ด ในคลิปนี้ผมจะมาทำกิจกรรมการสร้าง ดี เอ็น เอ Recombinant เพื่อนำเสนอให้มิตรปริชาติ ล่าศักดิ์ และมาสเตอร์ยานวรชื่นชม ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตัดกระดาษสีเหลืองที่มีลำดับเบสให้มีขนาดกว้าง สาม เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร จำนวน สิบ ชิ้น โดยกำหนดให้กระดาษสีเหลืองเป็นพลาสมิดที่มียีนต้านยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลิน ขั้นตอนที่ สอง ตัดกระดาษสีฟ้าที่มีลำดับเบสให้มีขนาดกว้าง สาม เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร จำนวน สิบ ชิ้น โดยกำหนดให้กระดาษสีฟ้าเป็น ดี เอ็น เอ ที่มียีนที่สร้างสารที่ต้องการได้ ขั้นตอนที่ สาม นำกระดาษสีเหลืองที่ตัดแล้วม้วนเป็นวงกลมแล้วติดด้วยเทปใส ทำทั้ง สิบ ชิ้น แล้วหาลำดับเบส จี เอ เอ ที ที ซี ซึ่งเป็นบริเวณจดจำของ อี โค อาร์ วัน จากนั้นขีดเส้นปะบริเวณตัดจำเพาะตรงเบส G และ A ใช้กรรไกรตัดตามเส้นปะ โดยสามารถใช้เอนไซม์ พี เอส ที วัน แทนได้ ถ้าไม่มี อี โค อาร์ วัน เนื่องจากลำดับคู่เบสเหมือนกัน แม้ว่าจะเรียงย้อนกลับก็ตาม ขั้นตอนที่ สี่ นำกระดาษสีฟ้าที่ตัดแล้ว หาบริเวณจดจำของ อี โค อาร์ วัน ทั้งบริเวณด้านหน้าและด้านหลังของยีน และปะเส้นไว้ จากนั้นตัดกระดาษตามเส้นปะ ซึ่งเป็นตำแหน่งตัดจำเพาะของ อี โค อาร์ วัน ขั้นตอนที่ ห้า นำกระดาษทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น ใส่ลงในถุงทึบ เขย่า และหยิบออกมาทีละสองชิ้น ถ้าได้ชิ้นสีเหลืองสองชิ้น ให้ต่อแบบนี้ ถ้าได้ชิ้นสีฟ้าและสีเหลือง ให้ต่อแบบนี้ ถ้าได้ชิ้นสีฟ้าสองชิ้น ให้ต่อแบบนี้ ขั้นตอนที่ หก นำชิ้นกระดาษที่ได้ใส่กลับไปในถุงทึบ สุ่มหยิบ ห้า ชิ้น และวางลงในถาดกระดาษที่สมมุติให้เป็นเซลล์แบคทีเรียเจ้าบ้าน ถาดละชิ้น จากผลการทดลอง ถ้านำเซลล์แบคทีเรียที่ได้จากการทำกิจกรรมไปเลี้ยงในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลิน จะสามารถเจริญได้ สี่ เซลล์ คือ เซลล์กระดาษสีเหลือง และกระดาษสีเหลืองต่อกับสีฟ้าเป็นวง ส่วนเซลล์กระดาษสีฟ้าต่อเป็นวงจะไม่สามารถเจริญได้ เนื่องจากไม่มีพลาสมิดที่มียีนต้านยาปฏิชีวนะนั่นเอง ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ